Dead by Daylight แน่นอนว่า ผมค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเกมนี้มากเลยนะ โอ้พระเจ้า แล้วทำไมผมถึงต้องกลับมาเล่นเกมบ้านี้ด้วยเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ช่างมันเถอะ ผมเห็นพี่เอกเล่นแล้วมันสนุกดีนะ ก็เริ่มมาเลยดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรวันเนี้ย แต่ว่าประสบการณ์ที่ผมค่อนข้างเจอมานะ กับเกมเกมนี้นะครับ ก็คือ การหาห้องกว่าชั่วโมงหนึ่ง โอ้ วันนี้เราเจอห้องเร็วด้วยครับทุกคน แหม ถือว่าเละไม่เลวนะเนี่ย โอ้เขาพร้อมแล้วเนี่ย โอ้ ปิงเราโอเคเลย 77 79 ก็ลุยไปดิ perk นี้เราเอาอะไรมาบ้างเนี่ย Die Hard Dark Sense โอ้ รีบกดอีก คุณจะไม่มีเวลาให้ผมดู perk เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ พระเจ้า อะไรเนี่ย โอ้ มี Escape Cake ด้วย อันนี้ของฆาตกร น่าจะน่ากลัวแน่นอนนะ ผมนี่รู้สึกถึงความกลัวตั้งแต่หน้าเมนูเลยนะ ดูสิครับ ขนผมนี่ โอ้พระเจ้า มันน่ากลัวจริงๆนะฆาตกรคนนี้เนี่ย แต่ว่าเราจะฆ่าเขาถึงเราจะเป็น Survivor โอเค เกมแรกเนี่ย ผมจะโชว์โหดให้คุณดูก่อนเลย ว่าผมเนี่ยมือโปร ปากผมแตกไอ้บ้า โอ้พระเจ้า ผมว่าคุณคงเห็นแฟนผมแล้วสินะ เธอเป็นคนสวยนะ เธอเป็นคนที่น่ารักมาก ระหว่างนี้ผมขอคุยกับแฟนผมก่อนแล้วกันนะ โอ้ว่าไงกันที่รัก โอ้ที่รัก คิดถึงเหลือเกิน โอ้มันบาดนิ้วพูดเล่น มันไม่บาดนิ้วผมหรอก ผมพูดตรงๆนะ มันไม่บาดนิ้วผม พัดลมที่ไหนจะบาดนิ้วผมขาดได้ล่ะ เพราะนิ้วผมเนี่ย ไม่เล่นดีกว่า <laughs> โอ้พระเจ้า โอ้ นี่มันโหลดนานเหลือเกิน ให้ตายเถอะจอห์นนี่ วันนี้เราอยู่กันในด่าน Torment Creek Coven Farm นะครับ พร้อมมากบอกเลยวันนี้พร้อมมาก ขอหมุนเมาส์เร็วๆกว่านี้ได้ไหม setting แป๊บ อย่ามานะ ความไวเมาส์นี่ ขอเป็น 100% ไปเลย yes ไม่รู้ว่าวันนี้เราเจอกับ ฆาตกรคนไหนนะครับ เฮ้ย มันมา มันมา โอ้ my god ไมเคิลแจ็คสันเอ้ยไมเคิลไมเยอร์ อู้ นั่นไงนั่นไงยืนจ้องเลย ไมเคิลแจ็คสันเอ้ยไม่ใช่ไมเยอร์ เริ่มทำการ จ้องมอง ฉะนั้นแล้วผมจะวิ่ง ผมปั่นไฟ ผมต้องมองรอบๆดีๆนะเขาชอบมาแอบมองครับเขาเป็นโรคจิต เกมง่ายๆ ง่ายเกินไป ของง่ายกว่านี้อีก เรียบร้อยไปหนึ่งไปวิ่งทุกคนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ไล่คนเดียวด้วยไปแล้วช็อตนี้ มากันที่เครื่องต่อไปครับผมเรามีหน่วยจุกเกอร์ของเราแล้วเราจะมาปั่นของเรากลางทุ่งนา โดนฟันไปแล้วหนึ่งแผล วิ่งตรงมาแล้ว มาไอ้สาวสวยช่วยปั่นหน่อย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างง่ายนะคุณผู้ชม ว้าว น่าตื่นใจตื่นตาตื่นใจ ผมจะกดให้โดนขีดตรงกลางเลยขีดสวยๆเลย คุณดูนะผมแค่ไม่กดเฉยๆทีแรกอะ โว้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว วู้ my god Oh my god come on bitch I know I'm better ผมรู้ว่าผมมาดีกว่า คุณเชื่อหรือเปล่าว่าผมมาดีที่สุด ผมอะโนหนึ่งของวงการ คุณรู้หรือเปล่าว่าผมน่ะโนหนึ่งของวงการ โอ้พระเจ้าผมโดนตี ผมจะวิ่งไปตรงไหน ผมจะวิ่งไปตรงไหนผมจะวิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้อีกสัก 3-4 รอบ ผมให้เขา วิ่ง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 เข้ามาตีผมวิ่งเข้ามาตีผมวิ่งมาตีผมสิ ผมคิดว่าผมกลัวนักหรือไงผมล้มไม้หนีไปหนึ่งจังหวะผมใช้แค่ไม้เดียวผมก็วิ่งรอบบ้านผมก็วิ่งทุกทิศผมก็วิ่งทุกทางคุณก็เข้ามาสิ เขาตามผมเขาทิ้งผมห่างเขากลัวผมแล้วผมก็กลัวเขาเหมือนกันผมกระโดดหน้าต่างผมกระโดดหนีมาผมวิ่งออกขวาผมวิ่งออกขวาวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งวิ่งยาวไปวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนผมวิ่งต่อไปผมล้มไม้ง่วมไหมเนี่ย ผมไม่เสี่ยงผมไม่อยากจะเสี่ยง ผมไม่อยากจะเสี่ยงกับชีวิตของผม ผมอยากจะเป็น คนที่แข็งแกร่งผมจะแข็งแกร่งในอนาคตเขาพยายามที่จะฆ่าผมแต่เขาน่ะอ่อนเกินไปเขาก็ฆ่าผมไม่ได้ผมน่ะโนหนึ่งตลอดกาล ว้าวหลุดครับผม ยังไง killer คนนี้เขาไม่ลดละความพยายามเขายังตามผมอยู่เขาพยายามเขามีความพยายามเขาพยายาม เขาพยายามมานาน โอ้ my god โอ้เขาพยายามเขาพยายามมานานมันถึงเวลา เขามึนงง กับสิ่งที่ผมพยายามจะทำเพื่อเขามาตลอดเวลาผมหมดทางสู้ผมหมดแล้วผมล้มไม้หนีผมหนีก่อนผมโอ้โหผมใช้ไม้หมด map ผมหมด map ผมน่ะ juker ใช้ไม้หมด map ผมอยากจะเป็น คนที่ดีกว่าเดิมผมพยายาม เป็นคนที่ดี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  ดีผมอาย hard ผมมาตายยากผมมาโนหนึ่งแห่งความตายยากผมล้มไม้ผมหนีมา ผมใช้ไม้ไปหมดแมปผมจุกมา4 เครื่องแล้วนะผมมาโนหนึ่ง คุณ ทำยังไงผมนั่นหนีออกผมนั่นหนีออกผมมันหนีได้ทั้งวันคุณก็เข้ามาเด ผมหนีแล้ว ผมไปแล้วคุณก็เข้ามาดิครับ ยังไงล่ะ โอ้โหนี่จุกพื้นๆเลยนะ โอ้โหแค่ตาแรกผมก็จุกมา4เครื่องแล้วนะครับเกมไว้อ่ะ โอ้บอกแล้วมันเป็น easy ดู 17,000นี่ขนาดผมอ่ะอ่อนให้นะ โหดเป้าโหดเป้า แหมวันนี้ก็ ขำๆขำๆเดี๋ยวเราเล่นกันใหม่ๆถ้าเกิดใครชอบเนี่ยผมร้องเพลงทั้ง ไม่อยากจะเชื่อว่าผมร้องเพลงระหว่างจุกไปด้วย ผมร้องเพลงจริงๆอะเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับไปดูแล้วกันนะ โอเคช่างมันเถอะนะเราไปดูกันต่อดีกว่า เฉยเลยโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะอย่าลืมนะกระทืบไลค์กดแชร์อย่ามากระทืบผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรไว้เจอกัน